สวัสดีค่ะ Student กลับมาพบกับวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้จะมีการรีวิว test สามกันค่ะ เราไปทบทวนพร้อมๆกันเลยนะคะ
สำหรับบุคคลสำคัญของประวัติศาสตร์ไทยวันนี้คือ ท้าวเทพกระษัตรีและท้าวศรีสุนทร ซึ่งเป็นวีรสตรีแห่งเมืองถลางค่ะ ท้าวเทพกระษัตรีและท้าวศรีสุนทรนั้นมีประวัติดังนี้ค่ะ ท้าวเทพกษัตรีมีนามเดิมว่าจัน ส่วนท้าวศรีสุนทรมีนามเดิมว่ามุก เป็นบุตรีของเจ้าเมืองถลาง มีชื่อเรียกตามถิ่นที่ตั้งของเมืองถลางสมัยนั้น ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านตะเคียนว่า จอมล้างบ้านตะเคียน มารดามีเชื้อสายเจ้าเมืองไซบุรี จันและมุกมีน้องสาวและน้องชายร่วมบิดามารดาทั้งหมดห้าคนค่ะ ท้าวเทพกษัตรีหรือจันเกิดในสมัยกรุงศรีอยุธยาราวปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบ และได้แต่งงานกับนายภักดีภูธรบุตรชายนายกองเมืองนครศรีธรรมราช ส่วนมุกได้แต่งงานกับนายอาจซึ่งเป็นชาวกรุงเทพค่ะ วีรกรรมของท่านทั้งสองเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เมื่อพญาถลางซึ่งเป็นสามีของคุณหญิงจันนั้นถึงแก่กรรม เมืองถลางจึงได้ขาดประมุขในพศ สองพันสามร้อยยี่สิบแปด พระเจ้าประดุงกษัตริย์พม่าได้ยกกองทัพครั้งใหญ่ที่เรียกว่าสงครามเก้าทัพ ซึ่งได้ทุ่มเทกองทัพเข้ามาตีประเทศไทยถึงห้าทาง โดยกองทัพเรือส่วนหนึ่งประมาณ สามพัน คนเข้ามาทางภาคใต้ และตีเมืองตะกั่วทุ่งและตะกั่วป่าแตก แล้วจึงยกทัพกลับไปตีเมืองถลาง ท่านผู้หญิงจันทร์ คุณมุก และคณะกรรมการการวางแผนตั้งค่ายประชิดค่ายข้าศึก เตรียมปืนใหญ่ตึงไว้ ดึงเวลาไว้หลายวัน เป็นผลให้เสบียงอาหารของพม่าลดน้อยลง และวางแผนให้กลุ่มผู้หญิงแต่งตัวคล้ายทหารไทย เอาไม้ทองหลางเคลือบดีบุกมาแทนอาวุธ ทำทียกขบวนเข้าเมืองถลางในช่วงดึก เพื่อหลอกพม่าว่าถลางมีกำลังมาเสริมทุกคืน ทำให้พม่าคาดการกองกำลังของเมืองถลางผิดพลาด ศึกครั้งนี้กินเวลายาวนานถึงหนึ่งเดือนเศษ กำลังของพม่าอ่อนล้าลงและขาดเสบียงอาหาร ครั้นเมื่อพม่าตั้งพลเข้าโจมตีทุกฝ่ายของเมืองถลาง ระดมยิงปืนเล็กปืนใหญ่ นำเอาดินประสิวไปโปรยในกองทัพพม่า ยิงคบเพลิงเข้าไปผสมตามยุทธวิถีพระพิรุณสังหาร ครั้นเมื่อชาวเมืองถลางยิงปืนใหญ่ แม่นางกลางเมืองถูกต้นทองหลางหน้าค่ายพม่าหักลง กองทัพพม่าละส่ำละสายเสียขวัญ และแตกทัพไปเมื่อวันจันทร์เดือนสี่แรมสิบสี่ค่ำ ปีมะเสง สัปตศกจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตรงกับวันที่ สิบสาม มีนาคม พศสองพันสามร้อยยี่สิบแปด เป็นวันถลางชนะศึกค่ะ อนุสาวรีย์ของท่านทั้งสอง ตั้งอยู่ที่วงเวียนสี่แยกท่าเรือ ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า จากหลักฐานสำคัญในจดหมายเหตุของเมืองถลางทั้งหกฉบับค่ะ และเพื่อเป็นการเสริมและสนองพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในคราวเสด็จเปิดถนนสายถลาง ที่ได้พระราชทานนามว่าถนนเทพกระษัตรี และได้มีการตั้งชื่อตำบลในภูเก็ตสองตำบลตามท้าวเทพกระษัตรีและท้าวศรีสุนทร คือตำบลเทพกระษัตรีและตำบลศรีสุนทร โดยจะจัดงานรำลึกถึงท่านทุกๆปีค่ะ
Topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ ชาวบ้านบางระจันค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด พม่ายกกองทัพเข้ามาล้อมกรุงศรีอยุธยา ชาวบ้านบางระจัน ซึ่งนำโดยนายพันเรือง นายจันหนวดเขี้ยว นายทองแสงใหญ่ นายทองแก้ว นายทองเหม็น นายอิน นายดอก นายแท่น นายโชติ ร่วมกันต่อสู้กับกองทัพพม่า โดยมีขุนสันเป็นหัวหน้า และพระอาจารย์ธรรมโชติเป็นผู้ให้กำลังใจชาวบ้านในการต่อสู้กับศึกครั้งนี้ ความเก่งกล้าของชาวบ้านบางระจันทำให้มีชาวไทยเข้าร่วมต่อสู้ด้วยจำนวนมาก ในขณะเดียวกันกองทัพพม่าส่วนหนึ่งก็พยายามโจมตีค่ายบางระจันหลายครั้งให้แตก เพื่อโจมตีกรุงศรีอยุธยาง่ายขึ้น แต่ชาวบ้านบางระจันได้ยืนหยัดต่อสู้อย่างเข้มแข็ง ยาวนานถึง ห้า เดือนนะคะ จนในที่สุดค่ายบางระจันจึงถูกกองทัพพม่าตีแตกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า ภายหลังจากนั้นกรุงศรีอยุธยาจึงถูกกองทัพพม่ายึดครองได้สำเร็จ วีรกรรมของชาวบ้านบางระจันในครั้งนั้นจึงได้รับการยกย่องจากอนุชนรุ่นหลังจนถึงปัจจุบันค่ะ และอนุสาวรีย์ของวีรชนชาวบ้านบางระจันก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ในการสร้างอนุสาวรีย์นี้เพื่อเป็นการระลึกถึงวีรกรรมของชาวบ้านบางระจันค่ะ
ต่อไปเรามาเข้าสู่เนื้อหาของเราเลยนะคะกับเรื่องพญาพิชัยดาบหักค่ะ พญาพิชัยดาบหัก อันนี้ student ดูนะคะก็คือรูปปั้นหรือที่เราเรียกว่าอนุสาวรีย์ของท่านนะคะ Student ลองมาดูประวัติของพระยาพิชัยดาบหักกันก่อนนะคะ ท่านมีชื่อเดิมว่าจ้อย เกิดที่บ้านห้วยคา อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา เกิดในปีพศ สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ จ้อยได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นทองดี หรือทองดีฟันขาว มีความสามารถและชื่อเสียงอย่างยิ่งทั้งทางเชิงมวยและเชิงดาบ จนได้รับราชการกับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ต่อมานายทองดีได้รับแต่งตั้งเป็นองครักษ์ มีบรรดาศักดิ์เป็นหลวงพิชัยอาสา เมื่อรับราชการมีความดีความชอบจึงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าหมื่นไวยวรนาถ พระยาศรีหราชเดโช และพระยาพิชัยเป็นผู้สำเร็จราชการครองเมืองพิชัย ซึ่งได้รับพระราชทานเครื่องยศเสมอกับพระเจ้าสุริศรีตามลำดับค่ะ สำหรับพระยาพิชัยดาบหักจะมีวีรกรรมดังนี้นะคะ ในปีพศ สองพันสามร้อยสิบสาม ถึงพศ สองพันสามร้อยสิบหก ได้เกิดการสู้รบกับพม่าอีกครั้ง และทุกครั้งที่กองทัพพม่านั้นแตกพ่ายไป ก็สร้างความอัปยศอดสูแก่แม่ทัพนายกองเป็นทวีคูณ พอสิ้นฤดูฝนปีมะเสง พศ สองพันสามร้อยสิบหก โปสุพรายกองทัพมาตีเมืองพิชัยอีกครั้ง การศึกครั้งนี้พญาพิชัยได้จับดาบสองมือคาดได้ ออกไล่ฟันแทงพม่าอย่างชุลมุน ณ สมรภูมิบริเวณวัดเอกา จนเมื่อพญาพิชัยนั้นได้เสียการทรงตัว ก็ได้ใช้ดาบข้างขวาพยุงตัวเอาไว้ จนดาบข้างขวานั้นหักเป็นสองท่อน กองทัพโปสุพราก็แตกพ่ายกลับไป เมื่อวันอังคารเดือนยี่แรมเจ็ดค่ำ ปีมะเสง พศ สองพันสามร้อยสิบหก ตรงกับวันที่ เจ็ด มกราคม พศ สองพันสามร้อยสิบหก ค่ะ ในปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า หลังจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชถูกสำเร็จโทษ สมเด็จเจ้าพระยาพระมหากษัตริย์ศึก เล็งเห็นว่าพระยาพิชัยนั้นเป็นขุนนางคู่พระทัย สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีที่มีฝีมือและมีความซื่อสัตย์ จึงชวนพระยาพิชัยเข้ารับราชการในแผ่นดินใหม่ แต่พระยาพิชัยนั้นไม่ขอรับตำแหน่ง ด้วยท่านเป็นคนจงรักภักดีและซื่อสัตย์ต่อองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และถือคติว่าข้าสองเจ้า บ่าวสองนายมิดี จึงขอให้สมเด็จเจ้าพระยาพระมหากษัตริย์ศึกสำเร็จโทษตนเป็นการถวายชีวิตตายตามสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไป พระยาพิชัยดาบหักนับเป็นวีรชนของชาติผู้ร่วมกู้เอกราชของชาติไทยในสมัยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง และเป็นชาวอุตรดิตถ์ ดังนั้นก็ได้สร้างอนุสาวรีย์อยู่ที่ ณ ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ต่อมาสมเด็จพระยาพระมหากษัตริย์ศึกได้ปราบดาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี เฉลิมพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ก็ได้มีคำสั่งให้สร้างพระปรางค์นำอิฐของท่านไปบรรจุไว้ณวัดราชคฤหวรวิหาร ซึ่งพระปรางค์นี้ก็ยังปรากฏสืบมาจนถึงปัจจุบัน พระยาพิชัยดาบหักได้สร้างวีรกรรมอันควรเป็นเยี่ยงอย่าง และยกย่องสรรเสริญให้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ได้แก่ ความซื่อสัตย์สุจริต ความกตัญญูกตเวที ความเด็ดเดี่ยวเฉียบขาดและกล้าหาญ รวมถึงความรักชาติ ต้องการให้ชาตินั้นเจริญรุ่งเรืองมั่นคงต่อไป
เมื่อเราได้ทบทวนกันไปแล้วนะคะ ให้ Student เข้าลิงก์ Google Form ไปทำ test สามกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ